เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ducklaz นะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน
If the gods will
สบายดีกันไหม ช่วงนี้อากาศร้อนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
we win.
ยิ่งโควิดมานี่ โอ้ คนติดอย่างเยอะ ก็ดูแล สุขภาพใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น Apex Legends นะครับผม ตัวที่ผมเล่นก็คือ Pathfinder นะฮะ ผมมาลง Rank แล้วผมจะมาเล่น ปืนยอดฮิตกันนะครับผมก็คือปืน R301 หรือว่าปืน R99 นะครับ ปืน R301 นี่คือเป็นปืนระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับผม ส่วน R99 นี่จะเป็นปืนระยะใกล้ระยะกลางนะครับ
This is your champion.
เป็นปืนที่แบบ เห็นคนว่ายิงยากนะ เพราะว่ามัน เร็วแล้วก็ดีดมากๆเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับ ทีมเรามี มิรานะครับผมเ
Let's explore this way.
พื่อน เราเล่นมิราแล้วก็
I'm the jump master.
มี Bloodhound
I won't let you down.
ส่วนเราเป็น Pathfinder นะครับ
Okay.
skill ของ เราก็คือ
Heard that. Copy that. Okay.
มัน จะ
Hostile right here. Contact with target.
อะไรวะ skill ของเราก็คือ
Let's explore this way.
จะส่ง zipline ไปนะครับ
Heard that.
หรือ
Heard that.
ดึงเชือกไป ทำให้เรา movement แบบเร็วขึ้นนะ โอเค เราจะลงนี่นะครับผม
Contact.
ไม่น่ามีคนนะแถว นี้
Let's go this way.
โอเค รีบหาปืนเลยฮะ โอ้ โมซัมบิก โมซัมบิกนี่เป็นปืนลูกซอง แผนกอยู่ในหมวดลูกซองนะครับ แต่ว่าเป็นปืนพกนะ ปืนพกลูกซองนั่นเอง ได้ละ
Contact with target.
R99 เป็นปืนที่ผมชอบอีกปืนหนึ่งนะครับ มันเล่นระยะใกล้ได้ดีมากเลยนะ
Reloading.
Round 1. Beginning ring countdown.
โอเค
The map says not all of us are inside the next ring.
มีเสียงคนวิ่งนี่ เวท
Firing.
หนุ่มลูกซอง
The enemies are shooting at me.
โอ้ยดีเนี่ยไม่โดน เพราะลูกซองนี่มันแรงมากมาติ๊บ โอเคก่อแตกครับผม เข้าเนื้อ60เหลือประมาณ50อ่ะเลือดเขาเหลือประมาณ50
Opening fire on the enemy.
เขาปั๊มเกาะนะ
I'm taking fire.
อ้าวลงไปด้านล่างแล้ว
Check out over there.
Round 1.
สวยมากเพื่อน
Beginning ring countdown.
ซ้ำเลยครับผม
Style.
เดี๋ยวให้เขาได้เล่นนะ ที่ผมเล่นนี่เป็นแรง
Recharging my shields.
บรอน3นะครับไม่บอลนะ บอล3
Taking a moment to recharge my shields.
บอลหรือ silver เอ้ ย silver ดิ silver 3 ครับ
Extended heavy mag here. Level 3. I am repairing myself.
มีคนข้างล่างนะ
All Father, give me sight.
โอ๊ยนี่ไง มันก็รอ เฮ้ยหลบเก่งกับเพื่อน
Reloading.
สวยก่อแตกครับ นี่ก็ลบแล้ว
Shots fired.
สวยมากครับผม
Reloading.
Dupes to the rescue.
ฮ่า อ้าว เพื่อน finisher นี่เองว่าอยู่หายไปไหน
Recharging shields.
ปั๊มเกาะให้เต็มครับ เฮ้ยมีคนยิง เราต้องไปบวกแล้ว เราพร้อมแล้วเกาะเต็มแล้ว อุ้ยมันจะมี 2 ตัวนะครับ ไงข้างล่างตัวหนึ่ง บัตรทาน็อกไปแล้ว มิลาจะน็อกแล้ว เอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
Hey now, another squad coming in.
มีคนยิงมาไกลๆครับผม เราต้องเข้าไปบวกแล้ว ชิปไลน์
Reloading.
โอ้ สวยมากครับโบซัมบิกก็แตกเลย ปาดาวกระจาย โอ้โห โอ้โห อย่างว่าวต่อยไปเลย ต้องจบด้วยหมัดนี่เอง <laughs> เก็บของอะไรให้เรียบร้อยครับ
Reloading.
Recharging shields.
Sending out my decoy.
เราได้ปืนวิงแมนมานะ ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่า วิงแมนเป็นปืน one shot นะครับผม
Recharging shields.
Marking our surroundings. Might be something good this way.
ตอนนี้เกาะ เรากลายร่างเป็นเกาะม่วงแล้วนะครับ
Only 30. Repairing my damages.
เราปั๊มไซลิงปั๊มเลือดให้เต็มเราไปบวกต่อครับ
Gotta hop up here. Hammer point.
มือนี้น่าจะมีคนอีกอยู่นะ
Myself up.
โอเค ไปลุยกันดีกว่า
Taking a moment. Dupes to the rescue.
โอเค
Faking them out with a decoy.
เหมือนเห็นคนนะ วิงแมน ยัดไปซะหน่อย
Reloading.
แต่ไม่โดนเลยฮะ <laughs> Grapple ใช้ skill ดึงเชือกครับผม
Here I go.
ทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น เฮ้ย มีออกเทน มีออร่าสีเขียววิ่งเร็ว ไอ้ผมว่าผมไม่ควรจับวิงแมนอะไรเลยเนี่ยไม่โดนเลย <laughs> ต้องไปฝึกครับ ฝีมือยิงยังอ่อนอยู่นะ อ๋อ มีบวกกันข้างหน้า โอเค อาจจะต้องขึ้นน้ำพุไปหรือเปล่า อ่ะ ไม่ต้อง
Contact with hostile.
พอใกล้ถึงแล้ว
Fire.
เกาะฟ้า เกาะแตกครับ
Reloading. Grappling.
บวกกันแล้วเพื่อน ขอจำด้วย
Faking them out with a decoy.
หา เกาะแตก
Half the squads remain. Let's keep moving. Enemy taken down.
สวยมากเพื่อน ยังเหลืออีกนะ โอ๊ย
I am taking fire, friends.
โดนยิงจากทางขวาครับ ไปกระลอเจ็บครับ
Decoy escape.
น็อก
Taken down.
น่าจะเหลือสักตัวหนึ่งนะ
Reloading. Took out the hostile.
อยู่ไหนเพื่อน
Hostile right here, right in front of me.
อยู่ตรง นั้นเอง ปั๊มเกาะนิดนึงครับ เวลาไปบวกเราจะได้พร้อม อ้าว เพื่อเรียกไปเลยก็ได้ อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ อ๋อ อยู่ในนี้นี่เอง แหม อย่างนี้ต้องโดนเผาครับผม <laughs> ตายไปเลย ไปแอบอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย งง
Giving my
ในที่สุดเราก็ได้ปืน R301 ของเราแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะมี 2 ปืนตามภารกิจของเราแล้ว ปืนแรกเป็นปืน R301 นะครับ ซึ่งเป็นปืนด้านบน 22 นัดนะ โอเค ส่วนปืนด้านล่างก็เป็นปืน R99 นะครับผม มีอยู่ 30 นัด
Medkit here.
โอเค เราพร้อมรบแล้วครับผม เหลือ7 squad หรือ7ตี้นั่นเอง นะฮะคนกันต่อ เหมือนเพื่อนเจอคนแล้วครับ
Using grapple.
แกปโป้ไป เฮ้ย มีคนวิ่งด้านล่าง โอ้ ไม่ตายเจ็บครับ
Reloading.
เกือบน็อก หนีไม่โดน เอาตัวนี้ดีกว่า
Opening fire on
ปาแตกครับผม
the enemy shooting at me.
ต้องซ้ำ อ่าฮะเรียบร้อย ตายเลยครับผม
Giving my shields a recharge.
ตัวนี้มีเกราะม่วงแล้วเนี่ย
Recharging shields.
ผมเกาะให้เต็มทุกครั้งครับ หลังจากไฟเสร็จหรือว่า สลับเกาะไว้รอเลยก็ได้ครับ
Stock here.
ถ้าสมมติว่ามี
Level 3. Reloading.
ทีมอื่นมาเติร์ดนะ มีคนยิง
Here I go.
สไนด้านบนครับ อุ้ยนี่เอง โอ้ยตายตายตายเมื่อกี้จะเกาะแดงนะครับผม
There's another squad.
บัตรเท้าเกาะแดง อย่างโหเลยเกาะแดงเร็วมาก ลองปั๊มครับ
Giving my shields a recharge.
เฮ้ยปั๊มผิดเดี๋ยวต้องปั๊มนี่ ต้องปั๊มชิวใหญ่นะครับ เฮ้ยโอ้โห
I am down.
กำลังปั๊ม เลยเพื่อนอย่าซ้ำผม
Hostile right here.
จัดการมันเพื่อน ความหวังอยู่ที่พวกนายแล้ว
Contact with hostile.
เอามันเพื่อนมาปั๊มอยู่ มาแหละยิงมัน no no อยู่ขวาเพื่อนอยู่ขวา เฮ้ยชิบหายแล้ว
Hostile right here.
มันบอมบาดอันติของ จิบบี้ ดีนะเราอยู่ใต้สะพานไม่งั้นเราตายครับผม เอามันเพื่อนเอาให้น็อก
Contact.
ซ้ายก็มาขวาก็มา เจบี้ปั๊มแล้วก็มีซ้ายอีก2ตัวครับ
Never mind. Opening fire on the enemy.
เอาให้ได้เพื่อน
Enemy taken down.
เอาใจช่วยอยู่ โอ้ชุดแบบนี้เสี่ยงมากเลยนะครับ มันยิงฟรีได้เลยนะเนี่ย แต่ สวยครับผม
Good looking out. Giving my shields a recharge.
ขอบคุณ มา เราต้องปั๊มให้เสร็จ
Using
ได้เวลาถึงเวลาเราแล้ว อุ้ยตัวปลอมสวยครับน็
contact.
อกหนึ่ง
Opening fire on the enemy.
นี่ขวาอีก ตัวหนึ่ง
Enemy down. Firing.
ตัวปลอมอีก ตัวปลอมสอง
Reloading.
Reloading.
ไหนตัวจริงอยู่ไหน
We're doing great.
สวยครับเพื่อน
Only two other squads remain.
สวยมากทำดีทำดี <laughs> เรานี้เพื่อนชุบเลยนะ น็อกก่อนเพื่อนเลยละครับ
Medkit here. Reloading. Using grapple.
ผมอุ้ยมีคนอยู่ข้างบน
Opening.
โอ้โหน็อกเลยครับผม
Moment to
อย่างนี้ต้องชาร์จแล้ว ulti ไป ulti เราจะยิงไป ยิง zipline หรือยิงลวดนะครับไปที่เราต้องการนะครับ
Arc star out.
มีตัวไกลๆครับผม นี่แหละ
Reloading.
อุ้ยเกือบน็อกแล้ว ปืน R99 ของเรามันลั่นเร็วมากนะครับ เหมาะสำหรับระยะประชิดมากเลย option ครับผมปาไฟไปให้หมดเราต้องปั๊มนะครับเพราะว่าเรา โดนยิงเกาะเราหายหมดแล้วจะวิ่งไปไหนละเพื่อนออกเทนสวย ตายเลยครับผม รีบเก็บของครับเผื่อมี อีตี้อื่นมาแจม เหลือ2ตี้แล้วนะตอนนี้ โอ้โหบวกมันมากมันเกมนี้คือแบบ
Long range. Reloading.
ยิงมันมากครับผมใช้ทั้งความแม่นใช้ทั้ง ความเร็วในการเคลื่อนที่ผสมผสานกันนะครับไม่ใช่เน้นแบบยิงอย่างเดียวนะ
Medkit here.
ผมชอบเกมนี้มากๆเลยครับ
The ring's close.
ผมลืมบอกครับผมอีกความสามารถหนึ่งของเจ้าตัว Pathfinder นะครับ เราสามารถสแกนเสาอย่างนี้ได้นะแล้วเราจะเห็นวงถัดไปนะครับผม โอ้ซึ่งเป็นการหาข่าวหรือว่าหาวงที่ดีมากๆเลยนะ
Out with a decoy.
มันจะขึ้นในแมปนะครับผมสีเขียววงสีเขียวนั่นแหละ คือวงถัดไปของเรานะครับ โอเคเดี๋ยววิ่งไปหาที่อื่นต่อเลย เจอแล้วครับผม เสียงมาจากทางนู้นนะ
Up here. Select fire.
อยู่สะพาน นั่นแหละ โอ้ระยะไกลอย่างนี้คุมยากนะครับเกาะฟ้าตัวหนึ่งครับ เกาะฟ้า2ตัวเลย เกาะแตก106เหลือประมาณ94
Reloading.
เขาต้องปั๊มนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้นะ อ้าวติด วัดติดอะไรเนี่ย วัด ออกแล้วสักที เกมนี้มันเพิ่งเป็นตัว soft launch ตัว beta นะครับผมมันเลยจะแบบมี bug หน่อยนะ โอเคมันลงมาด้านล่าง2ตัวแล้วครับ วู้ ต้องยิงหลอยหลังนี่แหละเพื่อน สวย จบเกม ฮะ แล้วนี้เราได้ไป146คะแนนนะครับผม เราน่าจะฆ่า9 assist 8นะครับผมโอเคถ้าไง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ